มาเก็บผักด้วยกันค่ะริมหน้าต่าง วันนี้มันแตกยอดเยอะมากเลย ฤดูฝนแบบนี้มันก็จะแตกค่ะ แต่ส่วนตัวก็จะหาเอาเป็นยอดยอดยอดอย่างนี้ มันจะอร่อย ถ้าเอาอันแก่นะคะ มันก็จะไม่อร่อย อันนี้ผักหวานนะคะ อันนี้ผักหวาน หรือเขาเรียกว่าใบอะไรนะ ใครรู้ บุษบาริมทางนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ใบนี้นะ ใบนี้เดี๋ยวเอาถังมาด้วย ใส่ถังไป อันนี้เขาเรียกว่าบุษบาริมทางหรือตำลึงนะคะ ส่วนมากคนก็จะเอาไปชุบไข่นะคะ แล้วก็ทอด หรือลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าบุษบาริมทาง เนี่ยค่ะ ก็ได้ถังบักใหญ่หนึ่ง มันแตกอย่างเงี้ยก็จะเจ็บเยอะๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมาเก็บนะคะ เพราะว่าเก็บไปให้มันเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ถึงจะมาทีนะคะ บ้านของเธออยู่ตรงนี้ เธอก็มาเก็บ เธอจะปลูกไว้ตรงริมหน้าต่างนะคะ นะคะ วันไหนที่ฝนตกมากๆนะคะ ก็จะไม่ลงมานะคะ เราก็จะเก็บเอาริมหน้าต่างของเธอนะคะ เปิดหน้าต่างมาแล้วก็เก็บเลย ตรงหน้าต่างก็จะไม่เก็บนะคะ จะเก็บนอกหน้าต่าง เพราะว่าเผื่อวันไหนฝนตกมาขี้เกียจลงมาฝนตกแรงๆ ก็จะเปิดหน้าต่างเก็บเอาได้เลย แต่ตรงนี้ไม่ค่อยลงมาอาทิตย์หนึ่งถึงลงมาก็จะมาเก็บข้างนอกนะคะ บางครั้งปลูกต้นไม้ไว้เยอะ น้ำเนี่ยค่ะ ฝนตกมามันก็จะไม่ถึงข้างล่างนะคะ ตัวเองก็จะเทน้ำลงมาเนี่ยค่ะ เอาน้ำมาลดให้ข้างล่างเขาได้ชุ่มฉ่ำ เคยปลูกต้นไม้ไว้หาว่าอยู่ อันนี้เป็นต้นอะไรคะ อันนี้ปลูกไว้ อันนี้จะเป็นต้นนะคะ ไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ มันซ่อนกันอยู่ ต้นนี้เป็นต้นเฮน่านะคะสำหรับย้อมผมให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ต้นเฮน่า ไม่คนที่แพ้สารเคมีนะคะ ใช้เฮน่าได้ แต่ต้นใหญ่ของเขาก็อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ เขาเรียกว่าเฮน่า ย้อมผมให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ